พรีวิวฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกครับในรอบชิงชนะเลิศนะครับณสนามซานมาเมสประเทศสเปนประจำค่ำคืนวันพุธที่ 21 พฤษภาคมครับโดยเป็นการพบกันระหว่าง 2 ทีมจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับโดยท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับจะพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับคู่นี้คิกออฟในเวลาตี 2ตรงตามเวลาประเทศไทยครับ สำหรับสถานการณ์และก็สภาพความพร้อมของท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับที่ทะลุผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศจากการ ต้อนโบโดกลิมครับด้วยสกอร์รวม 5-1 ในรอบรองชนะเลิศนะครับความพร้อมของตัวผู้เล่นของท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับจะหมดสิทธิ์ใช้งานอาราดูดรากูชินนะครับเดยันคูลูเซฟสกี้รวมไปถึงลูคัสเบิร์กวาลจากอาการบาดเจ็บนะครับส่วนเจมส์แมดิสันนะครับต้องรอเช็คความฟิตอีกครั้งหนึ่งครับขณะที่แกนหลักรายอื่นๆยังอยู่กันครบนะครับโดยไก่เดือยทองเตรียมกลับมาจัดทัพแบบเต็มสูบนะครับหลังจากที่ rotation ทีมหลายตำแหน่งในเกมล่าสุดที่บุกไปแพ้แอสตันวิลล่า0-1 เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับโดยเกมนี้คาดว่าอังเก้ปอสเทโคกลูนะครับจะจัดทัพแนวรับเป็นเปโดปอโรคริสเตียนโรเมโรมิกกี้ฟานเดอเฟนและก็เดสตินีอูโดกี้นะครับแดนกลางใช้ปาปซาอีฟบิซูมาโรดิโกเบนตันกูครับส่วนแนวรุกก็นำโดยซงฮึงมินนะครับทำเกมริมเส้นร่วมกับแบรนแนนจอห์นสันพร้อมด้วยโดมินิกโซลันกี้ที่ยืนเป็นกองหน้าตัวเป้าในเกมนี้ครับ ขณะที่สถานการณ์และก็สภาพความพร้อมของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดภายใต้การคุมทีมของรูเบน อโมริมนะครับพวกเขาเป็นทีมเดียวในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกในฤดูกาลนี้ที่ยังไม่แพ้ใครเลยครับตลอด 14 เกมที่ผ่านมานับตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่มนะครับโดยเฉพาะรอบที่แล้วที่ถล่มแอตเลติกบิลเบานะครับทั้งเหย้าและเยือนด้วยสกอร์รวม 7-1 ครับขุมกำลังของแมนยูนะครับมีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บนะครับได้แก่ลิซานโดรมาร์ติเนสจอห์นนี่อีแวนเดโกดาโลครับมาไทเดลิกนะครับรวมไปถึงโจซัวเซิร์กซีครับส่วนในรายของเลนี่โยโรนะครับที่มีอาการเจ็บเท้า ต้องรอเช็คสภาพความพร้อมอีกครั้งว่าจะพร้อมลงสนามเป็น 11 ตัวจริงหรือไม่ครับถ้าเกิดโยโรฟิตกลับมาทันนะครับก็จะได้ลงยืนเป็นเซนเตอร์แบ็กร่วมกับวิกตอร์เดเลเลฟและก็แฮร์รี่แม็กควายครับส่วนแดนกลางนะครับวิงแบ็กจะใช้นุแซมาสราอุยนะครับรวมไปถึงแพทริกดอกรูครับมิดฟิลด์คู่กลางครับจะเป็นการประสานงานกันระหว่างคาเซมิโร่กับมานูเอล อูกาเต้นะครับส่วนแนวรุกประกอบไปด้วยอเลฮานโดร กานาโช บรูโน่ เฟร์นันเดสครับรวมไปถึงรัสมุสฮอยลุนที่ยืนเป็นกองหน้าตัวเป้านะครับนอกจากนี้ครับยังมีอามาดเดียโลรวมไปถึงเมสันเมาส์ที่พร้อมจะให้เลือกใช้งานด้วยครับ คาดการณ์ทิศทางและก็ความน่าจะเป็นของเกมนี้นะครับคู่นี้ต่างฝ่ายต่างแทบจะทิ้งผลงานในพรีเมียร์ลีกอังกฤษไปแล้วนะครับหากเทียบฟอร์มการเล่นในลีกถือว่าย่ำแย่พอๆกันนะครับซึ่งทั้งคู่หันมามุ่งมั่นกับการล่าแชมป์ยูฟ่ายูโรปาลีกในฤดูกาลนี้เพื่อได้สิทธิ์ไปลุยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้านะครับซึ่งเชื่อว่าเกมนี้รูปเกมน่าจะอึดอัดต่างฝ่ายต่างเล่นแบบรัดกุมครับน่าจะมีความเป็นไปได้ไม่น้อยนะครับที่เกมอาจจะยืดเยื้อถึงช่วงต่อเวลาครับแต่สุดท้ายแล้วเชื่อว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับยังมีภาษีดีกว่าเล็กน้อยในเรื่องของประสบการณ์นะครับดังนั้นเชื่อว่าปีศาจแดงมีโอกาสมากกว่าท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับที่จะคว้าแชมป์ยูฟ่ายูโรปาลีกในฤดูกาลนี้ไปครองครับ ถัดมาครับเป็นการพรีวิวฟุตบอลเกาโชเซเรบีอิตาลีนะครับเกมเพลย์ออฟรอบรองชนะเลิศเกมแรกกับประจำค่ำคืนวันพุธที่ 21 พฤษภาคมครับเป็นการพบกันระหว่างจูฟสตาเบียนะครับโดยจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเครโมเนเซ่คิกออฟในเวลา 1:30 ตามเวลาประเทศไทยครับสถานการณ์และก็สภาพความพร้อมของเจ้าบ้านจูฟสตาเบียนะครับจบฤดูกาล ด้วยอันดับที่ 5 ของตารางคะแนนนะครับฟอร์มช่วงหลังกลับมาดีอีกครั้งนะครับโดยล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะปาเลโม1-0นะครับโดยเกมในบ้านถือเป็นจุดเด่นของจูฟสตาเบียครับโดยเสียไปเพียงประตูเดียวเท่านั้นครับจาก 3 เกมหลังสุดนะครับอย่างไรก็ตามครับพวกเขายังคงมีปัญหาในแนวรุกนะครับโดยเฉพาะการจบสกอร์ที่ยิงไปเพียง 42 ประตูเท่านั้นในฤดูกาลนี้ครับขณะที่สถานการณ์และก็สภาพความพร้อมของทีมเยือนเครโมเนเซ่นะครับจบฤดูกาลด้วยอันดับ 4 ของตารางครับผลงานระยะหลังนะครับถือว่ายอดเยี่ยมไม่แพ้ใครมา 10 เกมติดต่อกันโดยเป็นการชนะ 5 เสมอ 5 ครับเพิ่งจะมาเสียสถิติในเกมล่าสุดนะครับที่บุกไปแพ้ปีซ่า1-2ครับโดยจุดเด่นของเครโมเนเซ่คือแนวรุกนะครับเพราะว่าพวกเขาเนี่ยยิงประตูได้มากที่สุดเป็นอันดับ 3 ของเซเรียบีนะครับด้วยจำนวน 62 ประตูด้วยกันครับ คาดการณ์ทิศทางและก็ความน่าจะเป็นของเกมนี้นะครับแม้ว่าจูฟสตาเบียจะได้เปรียบจากการเล่นในบ้านนะครับในเกมแรกแถมมีเกมรับที่แข็งแกร่งนะครับแต่ด้วยปัญหาแนวรุกครับน่าจะทำให้พวกเขาพบกับความยากลำบากนะครับดังนั้นเชื่อว่าเกมนี้ มีโอกาสสูงเลยทีเดียวครับที่ทีมเยือนอย่างเครโมเนเซ่จะมาเล่นแบบประคับประคองตีหัวเข้าบ้านอย่างน้อยๆก็น่าจะเก็บผลเสมอจากเกมแรกเพื่อกลับไปปิดบัญชีในบ้านในเกมที่2ครับเกมนี้เชื่อว่าเครโมเนเซ่ไม่แพ้กลับออกไปครับ